เอาเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้กลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อครับเกมระหว่างน้องแอนกับ Invisible ครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านน้องแอนครับมาได้ประตูในช่วงท้ายเกมครับ ทำให้ตอนนี้นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับ ครึ่งเวลาหลังก็ต้องกลับมา เล่นกันต่อแล้วสกอร์เดียวแบบนี้ครับยังไว้วางใจไม่ได้ครับ น้องแอนพวกเขาจำเป็นต้องเก็บสามคะแนนครับเพื่อจะทิ้ง คะแนนหนีห่างอันดับที่สองไปครับ โอ้แล้วขึ้นมาซ้ายจังหวะนี้จิมมี่ ตรงกลางมีเพื่อนเอาสองส้นมาสวยหนุ่มแม่จังหวะนี้ปั๊มที่บอลผู้ตัดสินให้เล่นต่อ เคเตะทิ้งมาบอลไม่ไปไหนครับจังหวะสุดท้ายเจดกระโดดออกมาทางซ้ายครับเจม ยิงยัดเอ้าลูกนี้ตรงก่อนด้วยครับแม่ผู้สาตูยังไม่พลาดครับปัดทิ้งออกไป ยังคงได้เป็น corner kick ครับทางด้านซ้ายครับน้องแอน ยัดไปเสาสองบอลอยู่ที่บอย กระดกอ้อมตัวมาแล้วแม่จะย้อนคืนลูกนี้ไม่ดีแต่ว่ายังมีทศครับมาช่วยได้เจม ดึงบอลหลบอยู่จะลอดขาไม่ดีแล้วดูบิ๊กโตขึ้นมาจังหวะนี้ดูใช้ความใหญ่แต่ว่าตัวเอ้า ซ้ายโล่งๆจิมมี่จับแล้วก็ โอ้โหตรงกลางก็เพื่อนก็ว่างอยู่จังหวะนี้ตัดสินใจยิงแล้วไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ โอ้จังหวะนี้จับแล้วนานคิดนานเกินไปจิมมี่ โอ้มุมมันก็น้อยลงไปทุกทีแล้วถ้าทำช้า โอ้โหหนุ่มจังหวะนี้ดีดไม่ผ่านก็มาได้ดีด้วยครับมาเมื่อสักครู่ในกรอบเขตโทษครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มในด้านซ้ายครับสำหรับ Invisible บอลทุ่มดักกลับมาจิมมี่ โอ้โดนดักสองแล้วจังหวะนี้ไปเข้าจากด้านหลังครับผู้ตัดสิน ให้ฟาวล์ครับกับ Invisible แล้วก็ถือว่าจังหวะนี้จะได้ลุ้นจากลูกเซตพีดูบ้างครับ ฟรีคิกครับจิมมี่อยู่ที่บอล ไหลมาแล้วยิงโอ้โหแซมยังปีออกมาบล็อกได้ดีแล้วจังหวะสุดท้าย ยังได้เป็นแค่ลูกทุ่มครับทางด้านขวาเท่านั้นครับ เปิดยัดมาตรงกลางก็ไม่ดีแล้วเจกระดกต่อมาเอาบิ๊กเตะจังหวะแรกไม่โดนบังอยู่แล้วคืนโอ้โหเคครับไม่เล่นกันใกล้ครับ ปล่อยออกหลังไปเลยครับ เอาเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ โค้ช ให้บอย จะแปะให้เพื่อนลูกนี้ไม่ได้ครับ เจดไปต่อแล้วโอ้โหเหลี่ยมนี้เสียเปรียบครับแต่ทิ้งออกข้างไปแล้วก็ โอ้เจ็บหรือเปล่าครับ ภูมิยัดมาไม่ผ่านเคครับโมงทิ้งแต่ว่าบอลสุดท้ายครับเป็นเตะมุมกับทางด้านน้องแอนครับ บอลสุดท้ายกิ้งออกหลังไปแล้วเปิดโอ้โหยัดเอ้าแล้วจับบอลไม่อยู่ครับทศโอ้แล้วดูว่าจะเจอเกมสวนกลับของ Invisible ทุ่มไกลมาจิมมี่ปล่อยบอลตก เอ้าแล้วไปบังไม่ดีจังหวะนี้ล็อกเข้าขวายิงปัดทิ้งจังหวะสอง จิมมี่ยังเก็บได้ครับในกรอบมีอยู่คนหนึ่งดูว่าจะเปิดเข้ามาได้หรือเปล่าโดนงัดจากด้านหลังครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี่ถือว่าเนี่ยพลาดเลยครับติไปบังแล้วบังไม่ดีครับแม่หลุดมาสองเกือบจะเสร็จครับน้องแอน ถ้าเกิดว่า โอ้เกมนี้ไม่ได้สามคะแนนนี่เสียหายเลยครับ โอ้แล้วยิงลูกนี้เข้าด้านข้างตาข่ายเท่านั้นครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่ครับดูจากรูปเกมค่อนข้างจะเปิดครับทั้งสองทีม ทางด้านน้องแอนก็พยายามจะบุกเพื่อต้องการประตูที่สองครับเพื่อความมั่นใจแต่ว่าการบุกขึ้นมาแต่ละครั้งต้องทำให้ รัดกุมด้วยครับเพราะว่าถ้าโดนสวนกลับมาแม่นๆเนี่ยโอกาสเสร็จก็มีครับโอ้แล้วมีอาการบาดเจ็บครับ ไปทิ้งออกข้างไปเลยครับ นี่ครับกองหลังของทางด้าน Invisible ครับเมื่อสักครู่มีอาการบาดเจ็บครับเค ดูเพื่อนครับเอาน้ำให้เพื่อนได้เอาข้างสนามครับ เอาแล้วจังหวะนี้ดักบอลได้สวยตรงกลางมีพื้นที่โอ้โหจ่ายบอลย้อนหลังเพื่อนอีกครับมาดูครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ดักบอลได้สวยครับ บอยเจมส์โอ้จับบอลไม่ดีแล้วจังหวะนี้ ตีให้ไม่ผ่านบอลจังหวะท้ายเตะออกข้างไปก่อนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เจดบังอยู่โอ้ดูครับใช้ความใหญ่ครับลูกนี้จะไถมาไม่ได้แล้วโตโต้กลับมาสองคนเท่านั้นครับ Invisible บอลตัดเข้าในแล้วไหลมาทางขวาสวยตรงนี้ตู้ โอ้โหเสาแรกไม่ผ่านโกอีกครับ แล้วจ่ายยอดขามาสวยเหมือนกันครับแซมแต่ต่อขึ้นมาแล้วตีออกมาทางซ้ายเจม ให้แล้วโอ้ปล่อยให้เจลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้แล้วจังหวะนี้มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าผู้ตัดสิน โอ้ให้เป็นตั้งเตะต่อปากประตูเท่านั้นครับ จังหวะยิงเนี่ยขาโคโล่ไปแล้วโดนสะกิดมานิดหนึ่งครับ โอ้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้สาดยาวมาสวยสองคนโอ้จิมมี่มงไม่ดีครับมาจังหวะนี้ จะมงชงก็ได้หรือจะเก็บบอลลงมาก็ได้ครับมาตัดสินใจไม่ดีครับลูกนี้ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับ Invisible ใครจะออกใครจะเข้าครับให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ จะส่งเอาทางด้านโบ๊ทลงมาตอนนี้สำหรับ Invisible ถอดเอาบอลออกมาเลยครับวิงแบ็กด้านซ้ายเดี๋ยวต้องดูว่าตำแหน่งจะยืนยังไงครับ บอยให้สั้นๆออกมาเจแต่ต่อลูกนี้ไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับขึ้นมาทางซ้ายครับ ให้มาโบ๊ท ไปเองครับแล้วจ่ายลูกนี้ไม่ดีจังหวะสุดท้ายบางอยู่เอาแล้วโอ้โหนี่เกือบแย่งได้ครับมา ยังเป็นลูกทุ่มครับของน้องแอน บอยย้อนกลับมาไปเปลี่ยนแกนข้ามมาทางขวาเริ่มทศ แต่ขึ้นหน้ามามองหาเพื่อนข้างหน้าอยู่จ่ายโอ้ย้อนหลังเพื่อนแต่ยังได้อยู่ครับเจด ล็อกเข้ามาสวยครับแซมยิงลูกนี้ติดบล็อกมาพยายามจะมองผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้ยังเล่นต่อมาแล้วก็จังหวะสุดท้ายยังสกัดทิ้งออกข้างครับ คือหลังกลับมาไป ชิปเข้ามาในกรอบลูกนี้รับเข้าสองแล้วจะสวนกลับ บอยทุ่มมาจิมมี่ กระโดดต่อโบสข้างหน้ามีเพื่อนรออยู่จ่ายไม่ผ่านเตะอีกครับโอ้โหจังหวะนี้ดูครับ ดึงกลับดีเลย์จังหวะนิดนึงครับสำหรับน้องแอนไปลงมาทางขวาทศ บอย โอ้โหแล้วยิงลูกนี้มาได้ลุ้นครับ โอ้จิ้มดื้อๆเลยครับบอยนี่เห็นมีพื้นที่ว่างครับ ระหว่างกองหลังสองคนก็แม่จิ้มดื้อๆแล้วด้วยหัวเกือบจังหวะนี้ผู้สาวตูยังไม่พลาดครับปัดทิ้งออกหลังไป ยังได้เป็นเตะมุมก็ทางด้านขวา โมงไม่โดนแล้วยิง โอ้โหนี่โกไม่มีด้วยครับแจมยิงลูกนี้ โอ้กด ไม่ลงก็ไปไหนไม่รู้ครับ น่าเสียดายมีโอกาสแล้วครับน้องแอน พยายามจะหาประตูที่สองอยู่ครับตอนนี้ โอ้แล้วยานเข้ามาครับจังหวะสุดท้ายเป็นลูกฟาวล์ของ Invisible ครับ โอ้ฟาวอีกแล้วครับเนี่ยเข้าบอลช้าเกินไปครับติ มาเนี่ยเหลี่ยมเสียเปรียบโอ้แล้วฟรีคิกจังหวะนี้ได้ลุ้นครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้จิมมี่โอ้โหยิงเบิร์ดไปเยอะครับแม่ โอ้จังหวะแบบนี้ต้องพยายามเน้นครับสำหรับ Invisible ครับตามหลังแค่ประตูเดียวครับ ถ้าได้ประตูหนึ่งกลับมาก็จะกลับสู่เกมทันทีครับเราเปิดจังหวะนี้ไม่ผ่าน ให้เร็วเลยครับน้องแอน ปุ้ย ภูมิยัดกลับมาเอาเศษแปะไม่ดีครับตรงกลางแล้วกระแทกลูกนี้เพื่อสิน ไม่ว่าอะไรครับ โบ๊ทคืนไม่ดีปุ้ยดักกลับมาแล้วให้ตรงกลางเจดลูกนี้โอ้ช้าเกินไปครับมาดูครับโดนดักกลับตัดหน้ามาแล้วสี่ห้าคนจังหวะนี้ Invisible ให้มาขวานุ่ม ไม่ทันโอ้โหนี่โอกาสมีครับมา เราจะเปลี่ยนตัวครับใครจะออกครับ โอ้ถอดโบ๊ทออกครับสำหรับ Invisible แม่เกมกำลังมาติดประต่อเมื่อสักครู่ โอ้ถือว่าได้ลุ้นนะจังหวะเมื่อสักครู่นี้ถ้าจ่ายเบากว่านี้สักหน่อยครับหรือว่า หนุ่มเนี่ยวิ่งเร็วกว่านี้สักนิดหนึ่งครับโอ้โหมีโอกาสเลยเมื่อสักครู่นี้ครับ อุ้ย บอย ดักกลับมา เจ็ด โอ้โหจังหวะนี้หลุดออกข้างไปเองครับ ภูมิขนานเส้นมาจังหวะนี้มาหนุ่มไปปล่อยบอลตกแล้วก็สุดท้ายหลุดออกหลังไปเองครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ แล้วจะ มีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ โอ้เปลี่ยนสองเลยครับ Invisible ครับตอนนี้เช่นเดียวกับ น้องแอนครับตอนนี้ถอดเจดออกมาครับ เบิ้ลเร็วลูกนี้ทางด้านซ้ายปุ้ยเข้าซ้าย ยังได้อยู่บอยมีพื้นที่ลองเข้าซ้ายทีนึงยิงหักข้อไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับ เอ้าจังหวะแรกน่าดูว่าสกัดไม่ได้ ดักเข้าขวาอีกทีหนึ่งบอย จ่ายทะลุหลุดโล่งๆยิงติดเซฟจังหวะสองโอ้โหแรงที่บอลครับ แล้วนี่ครับยังไงครับผู้ตัดสินให้ใครเป็นลูกฟาวครับ โอ้โห จังหวะเนี่ย ไปจับบอลนอกเขตโทษครับแม่ก็กลายเป็นลูกแฮนด์บอลซะเลยครับ โอ้ผู้รักษาประตูเมื่อออกมานอกกรอบเขตโทษก็เหมือนผู้เล่นธรรมดาคนหนึ่งครับไปใช้มือแฮนด์บอลแน่นอนครับแล้วดูฟรีคิกจังหวะนี้มีลูกสูตรหรือเปล่าครับไหลมาแล้วยิงไม่ผ่านครับ จังหวะสุดท้ายยังไปลูกทุ่มครับ เอาไปฉลับแล้วออกข้างครับ ตูมขนาดเส้นมาตัวนี้โดนปุ้ยครับ โดนปุ้ยออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มทางด้านขวาของ Invisible ครับ เอาละแม่ช่วงท้ายเกมแบบนี้ครับเหลือประมาณหกนาทีเศษๆลูกเกมแบบนี้ยังถือว่าได้ลุ้นทั้งสองทีมครับ ยัดมาเสาแรกปุ้ยเตะทิ้งได้ เออแล้วบอยลูกลูกนี้โอ้ใช้ความใหญ่บางอยู่ แล้วล็อกมาบอลให้มาสวยแล้วจังหวะนี้เคจ่ายลูกนี้โบ๊ทบังอยู่แล้วโดนกระแทกจากด้านหลังฟาวแน่นอนครับ ไปครับมาจากด้านหลังครับเอาแล้วครับ
ยืนกันสามคนเล่นเจ็ดคนนะไม่ได้เล่นเร็วนะแม่งข้ามสองคนไอ้สัตว์แม่งไม่รู้จะไปไหนเลย
ฟรีคิกครับ
แม่งข้ามซ้ายข้ามขวา นึกไม่ออกอ่ะ พอเราตั้งตัวไม่ทันกำแพงจะแตกไม่ทันแล้ว แต่แต่พวกนี้ต้องเป๊ะกัน
โอ้แล้วเป็นฟรีคิกระยะถือว่าทำการได้เลยตรงนี้ ตะพัดตะผูยิงเข้าขึ้นมาครับโอ้เสียหายครับน้องแอน บอลยิงแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ แม่น้ำหนักได้ครับเมื่อสักครู่แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับน้องแอนตอนนี้จะถอดเอา ไปออกครับแล้วก็จะส่งเอาวิปะลงไปครับ คิกขึ้นมาด้านซ้ายครับบอย ยังคงนำอยู่แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับมาดูครับสำหรับน้องแอน เปิดโอ้โหลึกไปเยอะครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ หรือเปล่าครับใครจะเข้าครับ โอ้ถอดแล้วพี่เบิร์ดออกครับตอนนี้ ส่งตู้ลงไปครับ ต้องการตัวลุกครับสำหรับ Invisible ตอนนี้เหมือนจะเล่นหน้าคู่เลยโอ้โหมงชงมาในกรอบมารับเข้าซองครับ
มันกูรู้สไลด์อ่ะจะขวางบอลนะก่อนที่จะไปทางขวาง ไม่ไม่ทันแล้ว
จิมมี่ยิงโอ้โหไม่พ้นกรอบครับ ได้ลุ้นครับต้องต่อเกมโทษ ตอนนี้พยายามจะหาจังหวะจบให้ได้ครับสำหรับ Invisible ครับต้องการแค่ประตูเดียวเพื่อจะแบ่งแต้มครับ เกมในคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นเกมโอ้ถือว่าบิ๊กแมตช์เลยครับ อีกคู่หนึ่งครับน่าดูครับ เป็นบางลำเจียกจะลงสนามเจอกับทูสคูครับ
เดินกลับ กลับปล่อยเพื่อนในเอาคนตีนะ นำคนเดียวด้วย นะ ไม่ตัวนี้ตัวหนึ่งมันมีตัวนี้คู่เนี้ย จะเดินเอาแม่งนั่นเวลาไหลเลยต่อตัวตี
จังหวะนี้เอาให้ออกข้างเท่านั้นครับ ทุ่มยัดมาจิมมี่ดักได้แต่ก็ออกข้างไปอีกครับ ได้ทุ่มดินแดงขึ้นมาครับน้องแอน โอ้ขึ้นมาเพสซิ่งสูงแบบนี้ทศ ดูครับให้มาบอย จ่ายมาซ้ายสุดบอลอยู่ที่แซม โอ้แล้วบอยจังหวะนี้ไหลมาอุ้ยคืนอีกทีหนึ่งบอยเด้งๆยิงเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ทำกันสวยครับ โอ้เล่นกันทั่วสนามแล้วต้องชมนะปุ้ยนะหลอกเพื่อนแล้วหลอกเพื่อนฝ่ายตรงข้ามนี่หลงเลยครับทำท่าจะยิงแล้วหักกลับมาให้บอยคนเดียวโล่งๆตรงกลางครับแปเข้าไปครับ
โทษตอนต่อเวลา
แทงต่อโอ้โหลึกเกินไปอีกครับจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับน้องแอน ตอนนี้พอได้ประตูที่สองมานี่เล่นสบายเลยครับ
ไหล ตามเกมอ่ะเข้าเข้าอ่ะ
จิมมี่
เล่นมาเล่นมาเล่นมา
ให้โอ้โหแล้วถึงหรือเปล่ามาจังหวะนี้ทศ โบทไปขโมยบอลกลับมาโดนลุมจากด้านหลังผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ จังหวะนี้ดูว่าโบ๊ทถึงบอลก่อนแล้วเหลี่ยมถือว่าได้เปรียบครับจังหวะสุดท้ายครับไปเข้าจากด้านหลังออกฟาวล์แน่นอนครับ เอามาดูฟรีคิกครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหนี่ super save ครับมา โอ้ถ้าลูกนี้เข้าขึ้นมาช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก็ยังพอมีจะได้ลุ้นบ้างครับสำหรับ Invisible ยังได้เป็นเตะมุม แล้วให้มาจังหวะนี้ไม่ออกด้วยครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อหลุดมาสุดเส้นแล้วโดนสะกิดจากด้านหลังครับได้ฟาวล์ครับเจไปเข้าจากด้านหลังครับ โอ้โหเอาแล้วมาได้ จังหวะลุ้นช่วงท้ายครับสำหรับทางด้าน Invisible ครับ ไหลแล้วยิงโอ้โหหักข้อมาเอาแล้วยิงเรียบร้อยครับเอาแล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับอีก ช่วงทดเจ็บครับตอนนี้ครับนาทีสุดท้ายแล้วก็ยังไม่รวมช่วงทดเจ็บครับ โอ้มีลุ้นกลับมาครับสำหรับ Invisible เอาแล้วครับ จับพลัดจับผลูนี่ถ้ามาเสียประตูที่สองยุ่งเลยครับแล้วทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งหลัง โอ้จังหวะเมื่อสักครู่สกัดกันไม่ขาดครับหน้ากรอบเขตโทษ ยิงไม่ตรงกรอบครับเอาแล้วตั้งเตะต้องขึ้นแล้วครับสำหรับ Invisible ครับ เล่นสั้นครับจิมมี่ ให้ไม่ผ่านจังหวะแรก อีกทีสวยจังหวะนี้เอาจิมมี่แต่ต่อโดนไม่ถึงพดให้ไม่ดีเหมือนกันแต่ว่าก็มาจิมมี่แย่งบอลกลับมาไม่ได้ครับแล้วดูครับน้องแอนอุ้ยโอ้โหเลี้ยงบอลยาวอีกครับ แต่ยังเป็นลูกทุ่มครับของ น้องแอนครับ ย้อนกลับมา ไม่ดีแล้วเตะทิ้งลูกนี้แถวสองโอ้โหเกือบให้ถ้าให้ผ่านเมื่อสักครู่มีลุ้นครับ จิมที่บอลสวยตุ๊ดตู้ แล้วโอ้โหหลุดเดียวมาแล้ววันนี้จิมมี่ กรรมการ ให้เป็นลูกฟาวหรือเปล่าครับแล้วในกรอบเขตโทษ โอ้ยให้เป็นจุดโทษครับ โอ้ยนี่ยุ่งแล้วสำหรับน้องแอนครับ ดาร์คฮอร์สนี่นั่งดูอยู่ด้านข้างสนามตอนนี้เฮลั่นเลยครับ โอ้ดูครับน้องแอนนำสองศูนย์ ถ้าเกิด ลูกนี้นี่เสียขึ้นมานี่เสียหายครับ โอ้โหดูครับ โอ้ถ้าลูกนี้เข้านี่ถือว่า Invisible งานนี้ สามารถปิดเกมได้ครับหนึ่งแต้มก็พอครับ ถ้ายิงเข้าต้องเอาคนที่ชัวร์ที่สุดมายิงครับสำหรับ Invisible สำคัญครับเกมนี้ ถ้าเข้าครับโอ้โหมีผลต่อทางด้านดาร์คฮอร์สเลยครับ จิมมี่วิ่งมายิงไม่เหลือครับโอ้โหตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับ โอ้โหลูกนี้ดูครับไปเสียจุดโทษเมื่อสักครู่นี่ เข้ามาไม่โดนบอลครับหนูผู้รักษาประตูพยายามจะออกมาปิดมุมเล่นที่บอลก็จริงครับแต่ว่า ไม่จังหวะนี้พอไม่โดนบอลก็กลายเป็นไป ขวางผู้เล่นของทางด้าน Invisible เต็มๆครับโอ้แล้วเสียหายจริงๆครับประตูนี้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันขอเชิญผู้เล่นสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้เป็นไปได้ครับสองประตูท้ายเกม นี่ครับลูกฟุตบอลกลมๆมีลมอยู่ข้างในครับ โอ้โห ไม่ใครจะไปเชื่อครับน้องแอนนำสองศูนย์อยู่ดีๆเหมือนจะปิดเกมไปแล้วแต่พอไปเสียประตูในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วมาโดนจุดโทษในช่วงท้ายเกมทดเจ็บอีกทีหนึง โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยถือว่าสมาธิไม่มีครับสำหรับน้องแอนในช่วงท้ายเกมครับ โอ้ทำให้นี่ไปเสียสมาธิ